เพลงนี้มันเกี่ยวกับเหมือนเราคบกันใช่ไหมเราเหมือนแบบเราก็รู้อยู่แล้วว่าอีกคนนึงอาจจะมีอีกคนนึงมาตลอด แล้วตอนที่พอเราเลิกกันปุ๊บเขาก็ไปคบกับอีกคนนึงก็แปลว่าตอนที่เราคบกันอยู่เนี่ยแปลว่าเขาก็จะมีอีกคนนึงอะสำรองไว้อยู่แล้ว
เธอบอกว่าฉันไม่เหมือนเดิม ถึงเวลาที่เราต้องแยกทาง แต่ว่าเลิกกันไม่กี่วันทำไมเธอและเขาก็มาเปิดตัว มันก็เลยงงๆเริ่มจะไม่ชัวร์
อันแรกที่เราเข้ามาแต่ว่าเลิกมันได้เพราะดนตรีมันกำลังแค่บิวบิวมา แต่รอบนี้มันมากองเลยแต่ว่าเลิกกันมันได้ต้องกระชับขึ้นกว่าเดิมเยอะๆเลย
โอเคครับ
ครับ
แต่ว่าเลิกกันไม่กี่วันทำไมเธอและเขาก็มาเปิดตัว
ฉันเลยเขาก็มาเปิดตัวไหม
มันก็เลยงงๆเริ่มจะ
เนี่ยมันก็จะไทย
เธอและเขาก็มาเปิดตัว
อ่า
เออนั่นแหละมา
โอเค มันต้องโทษตัวเองก่อนว่าแบบไอ้เหี้ยเคยโทษตัวเองแล้วยังเสียใจว่ะแบบว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เธอทิ้งไปไอ้สัตว์แต่กูแต่วันนี้ฉันเข้าใจอะไรหมดแล้วไอ้เหี้ยไม่เป็นไรโอเค มันสองขยักอ่ะ
กันเธอที่ทำให้เธอเสียใจ นั่นที่ทำให้เธอทิ้งไป แต่วันนี้
เนี่ยฟื้นเลย
แต่วันนี้ฉันเข้าใจอะไรหมดแล้วไม่เป็นไร
ฮึบขึ้นมา
เคยโทษตัวเองและยังเสียใจ ว่าเป็นต้นเหตุที่เธอทิ้งไป ใจ
อะไรหมด
อะไรหมดแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็น
หรือที่โอ๊ตว่าคือถ้าไปลงโน้ตนั้นก่อนในความมุมพี่นะมันขี่กับคอร์ดด้วยไม่ถูก
โอเค
ใช่ครับ
เสียใจ
เดี๋ยวขอลองใหม่
เองและยังเสียใจ ว่าเป็นต้นเหตุที่เธอทิ้งไป แต่วันนี้ฉันเข้าใจอะไรหมดแล้วไม่เป็นไร
ขอฟังหน่อย
ไรหมดแล้ว ดีกว่าพี่
ท่อนนี้ยากมาก ตอนแต่งไม่รู้มันจะยากขนาดนี้ งานหนักเลยไปลงที่แชมป์นักร้องเลย
วันนี้ฉัน แต่วันนี้ฉันเข้าใจอะไรหมดแล้วไม่เป็นไร ว่าเป็นต้นเหตุที่เธอทิ้งไป
สวัสดีทั้งหลายแชมป์นะครับโอ้โหแชมป์ ถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับจริงก็ไม่เด็กละเป็นก็เด็กแหละเด็กกว่ารุ่นผมแน่นอนก็คือรุ่นโปรดิวเซอร์ผมเนี่ยเติ้ลอะไรเงี้ยก็สนุกมากแล้วก็มีไฟแล้วเป็นเด็กที่รัก เป็นคนที่รักในเสียงเพลง
อืม
ครับก็ถือว่าสนุกมากวันนี้ได้ทำงานกับแชมป์แล้วก็ได้ทำงานกับโคตรคุยอีกแล้วกับแก๊งโอ๊ตนะครับวันนี้โอ๊ตก็มาช่วยคุมเรานิดหน่อยนะครับแชมป์เดี๋ยวเสร็จนี้ก็จะไปนวดต่อ อะไรอย่างเงี้ยคือเขายังไม่นอนครับเขาชอบไปนวดเขาก็เลยแบบบอกผมว่าพี่แม็กวันนี้ต้องอัดให้เสร็จเร็วๆหน่อยเดี๋ยวจะไปนวดต่อครับ ผมก็เอ๊ะมันร้านนวดที่ไหนกลางคืนดึกๆแบบนี้ไม่น่าแชมป์ไป
ร้านที่พี่บอกอ่ะ ร้านที่พี่บอกผมอ่ะผมไปร้านเดียวกับพี่เลย
ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยแชมป์ต้องไม่พากันลงสิ
เป็นไง พี่แชมป์เป็นไงบ้างครับผมวันนี้อัดเพลงมัน
โอ้ยผมไม่เคยอัดร้องมาก่อนเลยอ่ะพี่โหยับเหมือนกันครับ
เพลงนี้นะครับบอกได้เลยว่าคอนเซ็ปต์จ้าบมากมาจากชีวิตจริงของศิลปินเลยครับมาจากชีวิตจริง
อุ๊ยยังไงนะพี่
เอาละโดนตรงนี้โดนตรงนี้
เฮ้ย เอาไงดูแชมป์มึงเล่าเลย
ยังไงพี่แชมป์หมอพูดนิดนึงนิดนึงพี่
เออ
โชคดีนะ
ย่อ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 ยังไงดีอันไหนอันไหนพี่อัน
คอนเซ็ปต์เพลงนี้สิ
อ๋อเพลงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวจารย์ไม้สรุปให้คืออย่างนี้คอนเซ็ปต์เขาหมายความว่าเฮ้ยอยู่กันมาดีๆเนี่ยจากที่ไม่เคยแบบมีปัญหาอะไรกันอ่ะก็แบบเฮ้ยเราไม่ดีอย่างนั้นเราไม่ดีอย่างนี้สุดท้ายก็คือเหมือนว่าเราไม่เหมาะกันเนาะแบบเราต้องแยกทางกันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ด้วย sense อะมันก็รู้สึกแปลกๆเอ๊ะมันจะทำไมมันก็อยู่ด้วยกันปกติมันเรื่องบางเรื่องเดิมๆมันก็ไม่ทะเลาะกันแต่วันนี้กลับมามองเป็นเรื่องเป็นปัญหาอะไรเงี้ยสุดท้ายพอเลิกกันแล้วอ้าวทำไมคบคนใหม่นี่ไวจังแล้วมันก็อ้าวเอ๊ะคนนี้เราเหมือนเคยเจอนี่หว่าคนนี้
ใช่
เหมือนเราเห็นแวบๆเหมือนนู่นนี่นั่นแล้วมันก็เลยประติดประต่อเรื่องในหัวว่าอ้าวงั้นหรือว่า เขาคุยกันตั้งแต่เราคบกันอยู่วะหรือเขานู่นนี่นั่นสุดท้ายมันก็เลยมาเหตุผลที่ว่าอ๋อเธอสงสัยจะมีแบบแผนสำรองอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบอ่ะก็บวกกันอาจจะไปกับเราต่อไม่ได้ก็ด้วยแต่ส่วนหนึ่งก็คือเขามีแบบแผนที่จะไปต่ออยู่ละก็เหมือนแบบเหมือนเพิ่งรู้อะไรเงี้ยก็โอเคบอกแต่แรกเราก็จะได้ไม่เศร้าเราตอนนั้นเราก็คิดว่าเราแบบเหมือนแบบเราผิดจริงเราอะไรเงี้ยเราแบบไปนั่นจริงแต่จริงแล้วก็เธอมีแผนก็บอกเราตรงๆก็ได้ เข้าใจอะไรเงี้ย
ซึ่งตอนนั้นเราก็ผิดจริงครับหมายถึงว่ามันก็มีที่ผิดจริงแต่ โดยรวมทั้งหมด
เฮ้ยเริ่มมีปัญหาแล้วเว้ยเรื่องนั้นจากชีวิตจริงและแชมป์ก็บอกว่าผิดจริงอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมแล้วครับอันนี้ผมเอาเพลงผมเอาคอนเซ็ปต์มา
<laughs>
produce อย่างเดียวไม่เกี่ยวกับตัวผมนะครับไม่เกี่ยว
อันนี้ที่พี่บอกย่อๆนี่คือย่อมากเลยพี่ <laughs> โคตรย่อกันเลย
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวแล้วคอนเทนต์น่ากลัว
โปรดิวเริ่มยากเลยไปตัด ก็จบไปแล้วนะครับ Behind the Song นะครับของเพลง Plan B เย้ หรือชื่อไทยว่าแผนสำรองนะครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับก็มีความแบบตั้งใจกันมากนะครับก็ตัวของแชมป์ก็สุดยอดก็ซ้อมมานะครับแล้วก็มีโอ๊ตมาช่วยคุมร้องด้วยโอ้โหสนุกสนานนะครับแต่ที่สำคัญเลยทีมนักดนตรีก็แบบสุดยอดจริงๆก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณน้องรัฐ Tattoo Colour นะครับคนนี้ก็เป็นมือกีตาร์โหระดับต้นๆของประเทศไทยเลยแล้วก็มาอัดกีตาร์มาดีไซน์อะไรให้มีลูกโซโล่เจ๋งๆลองไปฟังนะจะรู้ทันทีเลยครับว่านี่คือสไตล์ของรัฐนะครับรัฐพิฆาตไพรีจริงปะ ชื่อเขาปะ
ไม่รู้พี่
เอาลั่นอย่างเดียว อีกคนนะครับไกด์เพลงนี้นะครับก็คือคุณหนึ่ง ETC เพื่อนรักผมเองนะครับก็ทำให้เพลงนี้ตัวของแชมป์สามารถนึกออกว่าจะต้องร้องอะไรยังไง แล้วบวกกับการที่โอ๊ตปราโมทย์มาคุมร้องได้ด้วยโอ๊ตคือแบบเรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อเขาเลยอะปั้นโปรเจกต์ช่วยทุกอย่างให้ออกมาแบบสนับสนุนน้องอย่างดีวันถ่ายนะครับจานแม็กก็ไปเยี่ยมนิดนึงนะครับเพราะอยากเห็นว่าเป็นยังไงเพราะว่าแชมป์เนี่ยก็มีแบบเขาเรียกอะไรเป็นศิลปินเบอร์แรกอะและตัวเขาเองก็เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตนะครับอยากไปให้กำลังใจให้เขารู้สึกว่า มีโปรดิวเซอร์มาช่วยเชียร์นะสู้ๆหน่อยไปเชียร์น้องก็เจอแชมป์แล้วก็เข้าซีนสุดท้ายพอดีเห็นแววตาของแชมป์เล่นเห็นอะไรแบบโอ้โหร้องมีความสุขก็พี่แม็ก happy ด้วยครับยินดีกับแชมป์ด้วยนะครับยังไงขอให้ ถนนสายดนตรีเป็นถนนที่ทำให้แชมป์มีความสุขนะครับแล้วก็มีซิงเกิลออกมาเรื่อยๆให้คนได้ฟังกันนะครับแชมป์ครับฝากด้วยนะครับเพลง Plan B นะครับชื่อไทยคือแผนสำรองนะครับก็มีทุกอย่างแล้วครับตอนนี้นะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับทั้งสตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับแล้วก็ทั้งYouTube นะครับ music วิดีโอออกมาแล้ว music วิดีโอดีมากต้องไปดูเลยแบบสำหรับคนที่แบบอกหักอ่ะไปดูแล้วจะได้กำลังใจแน่นอนเป็น feel good ไปดูกันนะ โอเคนะครับถ้าใครชอบอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวกับดนตรีนะครับเบื้องหลังการทำเพลงอะไรเกี่ยวกับดนตรีครับ overall เนี่ยก็อย่าลืมติดตามช่องฮิตได้ไงนะครับมี PD MACSARUN นะครับที่ออกมาให้ไอเดียให้ความรู้ให้อะไรที่เป็นประโยชน์แล้วกันนะถ้าใครชื่นชอบเข้ามาติดตามกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะจ๊ะ